ทฤษฎีที่สำคัญข้อหนึ่งคือถ้าเกิดคนไทยหรือว่าเด็กไทยเนี่ยได้มีโอกาสในการศึกษาที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะเป็นการตัดตอนวงจรอุบาทความยากจนไปนะครับเด็กของประเทศไทยตามตัวเลขเนี่ยมีประมาณหลายสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาอาจจะขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาเพราะฉะนั้นกสศจะมีบทบาทสำคัญตรงนี้ที่จะช่วยเข้าไปค้ำเข้าไปหนุนเสริมให้เด็กนี้ได้มีโอกาสที่จะไปเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ต้องเรียนว่าสภาพัฒน์เนี่ยตอนนี้นะครับแผนที่สามเนี่ยกำลังจะประกาศใช้นะครับอย่างเป็นทางการในปี หกหกถึงเจ็ดศูนย์ นะครับมีหมุดหมายหนึ่งคือหมุดหมายที่เก้านะครับเรื่องของความยากจนข้ามรุ่นต้องบอกเลยว่ากสศจะเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานนึงที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการทำให้เกิดการตัดตอนวงจรอุบาทความยากจนที่ผมกล่าวไปนะฮะเราต้องการให้เด็กไทยทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ยต้องมีโอกาสในการเข้าถึงคุณภาพการศึกษาที่ดีต้องมีโอกาสได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสามารถที่จะไปเป็นห่วงโซ่สำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ
ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยคนทั่วไปผมว่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คืออย่างโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเด็กที่มาเรียนเนี่ยผู้ปกครองเสียเสียค่าเทอมมาเดือนละหลายแสนถึงล้าน แต่คนที่ยากจนเนี่ยก็เรียนโรงเรียนเป็นโรงเรียนรัฐโรงเรียนกทมนะครับไม่เสียค่าเทอมนะครับ ซึ่งตั้งแต่ตอนเข้าอะนะครับก็มีความเหลื่อมล้ำแล้วว่ากำลังจ่ายของคนที่ไม่ค่อยมีเนี่ยก็จะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพที่ต่ำกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็โดย background ของกลุ่มเด็กๆ หรือว่ากลุ่มคนที่ยากจนเนี่ยเด็กๆเขาอาจจะต้องช่วยงานที่บ้าน แล้วก็พ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเวลามาดูแลเด็กๆมากนัก หรือว่าไม่ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาด้วยเพราะว่าต้องเอาชีวิตรอดไปวันๆก่อน ในขณะเดียวกันเราคัดเลือกเด็กเนี่ยด้วยคะแนนสอบนะครับคัดเลือกเด็กด้วยความสามารถในเชิงวิชาการ ซึ่งคุณภาพของการศึกษาในแต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เท่าเทียมกัน มันทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันค่อยๆห่างออกไปเรื่อย
ปัญหาหลักๆของระบบการศึกษาไทยมันก็คงมีสองประเด็นหลักนะครับ เรื่องความเหลื่อมล้ำขาดโอกาสเข้าไม่ถึง แล้วก็หลุดออกจากระบบการศึกษา ประเด็นที่สองก็ปัญหาคุณภาพการศึกษา ซึ่งเรามุ่งเน้นวิชาการมากจนละเลยวิชาชีพและวิชาชีวิต เราเน้นผลสัมฤทธิ์ความสามารถในการแข่งขันจนละเลยพฤติกรรมความเป็นคนที่พอดีและเป็นคนที่มีความสุข
พอความเหลื่อมล้ำพวกนี้มันจะเริ่มสะสมจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นตัวเขาเองเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันถูกสะสมมามันจะทำให้ช่องว่างระหว่างโอกาสที่ในเมืองที่มีความได้โอกาสที่สูงอยู่แล้วมันก็จะสูงสะสมไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันพื้นที่บนภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดารก็ดีบนพื้นที่เกาะก็ดีเนี่ยก็จะเหลื่อมล้ำติดลบไปทุกทีเพราะฉะนั้นแกปช่องว่างระหว่างความเหลื่อมล้ำนี้ก็ยังมีอยู่ปรากฏอยู่
มันมีคำว่าความเหลื่อมล้ำกับคำว่าการศึกษา การศึกษามันมีหลากหลายประเภทของการศึกษา การศึกษาที่เป็น formal education ในระบบ หรือการศึกษาที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะขยายผลหรือว่าสร้างศักยภาพที่เป็นคุณค่าที่แท้จริงของแต่ละคนได้
จากการติดตามลงพื้นที่และดูการทำงานของกสศในครั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น โครงการหลายโครงการเยอะทีเดียว เช่นยกตัวอย่างโครงการเด็กยากจนตั้งแต่ประถมถึงมัธยม กสศนะครับ มีวิสัยทัศน์และมียุทธศาสตร์ในการติดตามนักเรียนในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นขอเรียนท่านประธานฝากถึงผู้จัดการกกสและคณะกรรมการทุกท่านครับ ขอให้ติดตามในเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ข้อทำงานในเชิงยุทธศาสตร์ที่กสศได้ทำซึ่งผมคิดว่าดีมากก็คือโครงการหนึ่งผมจำได้ว่าทำเรื่องระบบ ไอ ซี คือเป็นระบบการชี้เป้าข้อมูลของเด็กยากจนหรือเด็กยากจนพิเศษที่อยู่ในประเทศไทยเพื่อทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีทิศทางที่ตรงกันในการทุ่มสรรพกำลังหรือทุ่มทรัพยากรลงไปเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่มีความไม่เสมอภาคหรือว่ามีภาวะความยากจนหรือยากจนพิเศษที่เป็นแอเรียต่างๆในประเทศไทยอันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมแล้วก็มีโอกาสได้ใช้ข้อมูลของกสศในการมาวางแผนการทำงานแล้วก็วางแผนยุทธศาสตร์ขององค์กรด้วย
เป็นการทำมาถูกที่ถูกทางและผมเองก็ประทับใจแล้วคิดว่ามันมีคุณค่าความหมายอย่างมากก็คือความเป็นสัญญาหรือโลโก้ที่กสศทำที่มันพูดถึงมีสัญลักษณ์เรื่อง Infinity แล้วก็มีผีเสื้อนะอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นคำตอบในเชิงของกระบวนทัศน์หรือตัววิธีคิดในการทำงานมันไปสอดคล้องกับเรื่องของการสร้างการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงตัว Transformative Learning นะครับ
เราได้พัฒนาคุณครูนะครับที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลชนบทเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์ข้างแรกที่บอกว่าความเสมอภาคทางการศึกษาอยู่ตรงไหน ความเสมอภาคของตัวเยาวชนนักเรียนในระดับประถมรวมถึงชั้นอนุบาลด้วยเนี่ยนะครับถ้าได้รับการพัฒนาจากคุณครูที่ได้รับการพัฒนาที่ดีเนี่ยเขาก็จะถือว่ามีโอกาสที่ได้รับการพัฒนาที่ใกล้เคียงความเสมอภาคกับเด็กที่อยู่ในพื้นที่ในเมืองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้ามาร่วมในกิจกรรมของกสศแล้วก็ทำครูรักถิ่นในรุ่นประถมวัยแล้วก็ประถมศึกษาเนี่ยมันทำให้เกิดการพัฒนาในหลาย ๆ เรื่อง
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ากองทุนทำงานหลายๆอย่างที่กระทรวงศึกษาธิการอาจจะลืมไปหรือคาดไม่ถึงแล้วก็ไปช่วยเติมเต็มให้การศึกษาของบ้านเราเนี่ยยังมีกำลังที่จะพัฒนาหรือว่ายังมีกำลังที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นในสังคมอันเนื่องมาจากว่าตัวกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเองเนี่ยเปิดโอกาสให้นักวิชาการที่ไม่ได้ถูกบล็อกว่าจะต้องเป็นคุณวุฒิทางด้านการศึกษาอย่างเดียวหรือว่าจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นครูมีอาชีพเป็นครูหรือเป็นทางการศึกษาอย่างเดียวเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนาแต่ว่าใช้คนรุ่นใหม่ๆแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากหลายวิชาชีพเข้ามามาช่วยพัฒนาทำให้บทบาทของกองทุนตอนนี้มีคุณประโยชน์แล้วก็ต้องบอกว่ามีความจำเป็นอย่างมากในในบ้านเราในตอนนี้
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้รับทุนแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสที่ทางกสศได้มอบให้นะครับผม ก็อยากให้ทางกสศนั้นได้สร้างโอกาสแล้วก็ได้มอบโอกาสให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสหรือต้องการโอกาสอย่างเช่นที่ผมได้ต่อไปครับผม
ช่วยอีกนิดเขาก็สามารถที่จะบินได้สิทธิ์ทุกคนมีเท่ากันแต่เรามีหน้าที่ด้วยที่ทำให้คนที่ขาดโอกาสอย่างนั้นเนี่ยเขาได้รับโอกาสมามั่งแล้วแววตาเด็กเหล่านี้เนี่ยเห็นชัดเจนแล้วว่าเขามีความหวังมันไม่ใช่ตัวเงินอย่างเดียวนะผมว่าสุดท้ายมันคือกำลังใจมันคือการให้โอกาสผลักดันให้คนในสังคมเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้
อยากจะเห็นมีการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม และใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นก่อให้เกิดความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยให้มากขึ้น โดยใช้ระบบข้อมูลข่าวสาร อยากจะให้มีกลไกติดตามประเมิน เราก็จะมีเรื่องราวของเด็กที่ได้รับทุน อีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้ข้อสังเกตและแนะนำก็คือ เห็นมีอนุกรรมการด้านธรรมาภิบาลไม่พออยากจะเห็นต่อไปเนี่ยมีรายงานประจำปีเรื่องธรรมาภิบาล แล้วในที่สุดมันจะสะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นองค์กรที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ และเป็นองค์กรที่ยึดหลักธรรมาภิบาล
ผมสนใจเรื่องจังหวะก้าวของท่านในอนาคต เห็นด้วยกับการที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้คนให้มากขึ้น ต้องเข้าใจก่อนว่าการศึกษาในโลกหลังยุคโควิด มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่การศึกษาที่จะต้องให้คนเรียนเก่ง ไม่ใช่การศึกษาที่จะต้องได้เกียรตินิยม ไม่ใช่การศึกษาแบบเดิมแล้ว มันเป็นการศึกษาเพื่อความอยู่รอดและปลอดภัยของชีวิตมนุษยชาติ โลกเรากำลังเผชิญวิกฤตในเรื่องของความขาดแคลน ว่าวิกฤตคราวนี้กองทุนจะก้าวไปอย่างไร
ในเรื่องของคนพิการที่ไม่สามารถที่จะไปเรียนในระบบได้ แล้วผู้ปกครองก็ให้อยู่ที่บ้านทำอย่างไรเด็กเหล่านี้จะได้รับในสิ่งที่ดูแลจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานี้ครับ
การสร้าง branding นะครับให้เห็นชัดว่ากสศเนี่ยเป็นเพื่อนของเด็กผู้ขาดโอกาส แล้วก็เป็นองค์กรเชิงวิชาการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเหลื่อมล้ำดีที่สุดในประเทศไทย อันที่สองก็คืองานวิชาการครับ ผมว่าองค์กรนี้จะต้องเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้ ผมว่ากสศต้องทำงานวิจัยนะครับไม่จำเป็นต้องทำเองให้คนอื่นทำเนี่ยในเรื่องข้อมูลที่ชัดเจนมากเลยของเด็กที่ขาดโอกาสเหล่านี้ เรื่องของความเข้าใจความเหลื่อมล้ำโมเมนตัมของมันที่เกิดขึ้นนะครับ gravity ของมันที่เกิดขึ้นและผลพวงที่เกิดขึ้น สังคมอื่นมีความเหลื่อมล้ำยังไง แล้วเขาแก้ไขปัญหายังไง งานวิจัยเหล่านี้ก็เผยแพร่ให้สาธารณชนได้เข้าใจทั่วไปเพื่อเสริมภาพลักษณ์ในเรื่อง branding และอันที่สามเนี่ยผมว่าสำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็คือการที่ทำอะไรริเริ่มนะครับที่เป็น sandbox ที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยให้หน่วยงานอื่นที่เราเห็นว่าเขาควรจะทำเนี่ยทำตามครับ เราไม่อาจจะทำสิ่งที่มัน impossible ได้ เพราะว่าเสียเวลาเปล่านะครับในการเปลี่ยนพฤติกรรมคน เราทำให้เห็นว่างานบางอย่างมัน possible ได้ แล้วเขาก็ทำตามเรา
สำนักงานกลตจะได้มาทำงานใกล้ชิดกับกสศในหลาย ๆ มุม โดยเฉพาะในเรื่องการที่จะมาช่วยผลักดันเรื่องนี้ไปสู่ในวงกว้างขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของบริษัทจดทะเบียนต่าง ๆ เพราะในส่วนบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยทุกคนทราบสิ่งหนึ่งที่เขาดำเนินการคือนอกเหนือจากเรื่อง ซี เอส อาร์ แล้วเนี่ยวันนี้เองเนี่ยเราก็สนับสนุนให้เขาดำเนินการความยั่งยืน โดยเน้นเรื่องของ อี เอส จี ซึ่งเชื่อมั่นค่ะว่าด้านการศึกษาเนี่ยจะเป็นทางด้านที่เกี่ยวข้องกับทางโซเชียลหรือตัว S โดยตรง เพราะงั้นตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาผนึกกำลังกับทางกสศเพื่อให้สร้างความตระหนักรู้ได้รับทราบโครงการกสศไปสู่วงกว้างขึ้น
ก็ก่อนอื่นก็อยากจะให้มีการบูรณาการเพิ่มมากขึ้นนะคะว่ามันมีหลายหน่วยงานที่จะพร้อมจะร่วมมืออยู่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะเรามีหลายหน่วยงานบางทีก็ค่อนข้างต่างคนต่างทำถ้าการบูรณาการร่วมกันเนี่ยทำให้งานเนี่ยมันจะเดินได้ด้วยดีแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในของหน่วยงานด้วยนะคะแล้วก็มุ่งไปที่ผลสัมฤทธิ์คือตัวเด็กครอบครัวแล้วก็เยาวชนรวมทั้งรายได้ของครอบครัว
ในอนาคตอยากให้เรื่องของความเท่าเทียมกันทางการศึกษา หรือการเข้าถึงการศึกษาอย่างแท้จริงอย่างเท่าเทียมกันจริงๆให้เข้าถึงทุกทุกคนที่เป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเด็กๆแม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยกสศจะทำงานเชิงรุกอย่างมากแต่ว่าก็ยังมีอีกจำนวนมากเลยนะครับหนึ่งก็คือเข้าถึงการศึกษาได้แต่ว่ายังไม่มีคุณภาพกลุ่มต่อไปก็คือเข้าถึงได้ยากเลยก็คือออกจากระบบการศึกษาเลยถ้าทางกสศได้รับการสนับสนุนแบบจากภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือชุมชนต่างๆผมมองว่าน่าจะทำให้เป้าหมายที่จะทำให้เด็กทุกคนเนี่ยได้รับการศึกษาแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลย ถ้ากสศคิดปุ๊บเนี่ยทุกองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาต้องเหลือบมามองแล้วทำอะไรกันอยู่ เขาทำเรื่องนั้นทำไมอะไรเงี้ยเขาไปตรงนู้นแล้วเหรอเหมือนกับเราเป็นคนนำแฟชั่นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่อยากเห็น เราจะได้ หยิบจับแล้วคนอื่นก็จะได้เดินตามหลังเราบ้าง อาจจะทันบ้างไม่ทันบ้าง คนไหนพร้อมก็ตามมา คนไหนไม่พร้อมก็ค่อยๆขับเคลื่อนอะไรเงี้ยนะครับ แต่กสศจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับระบบการศึกษาไทย
เรื่องของภาคีเครือข่ายที่มาทำงานกับกสศค่ะ ก็มองว่ากสศน่าจะต้องเพิ่มในเรื่องของการชวนในเรื่องของการระดมหรือจะเรียกของการพาภาคส่วนต่างๆเข้ามาเจอกันมาทำงานร่วมกันอยากให้กสศเป็นแกนกลางให้มากกว่านี้ในการที่จะชวนภาคีต่างๆเข้ามาทำงานในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการผลักดันนโยบายแล้วก็กฎหมายซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้การทำงานของฟังก์ชันต่างๆเอ่อเขาเรียกอะไรคะมันขับเคลื่อนงานในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น
ความขาดแคลนในทางการศึกษาของไทยเราเนี่ยมีมากเหลือเกิน ขอทุนมากันเยอะแยะหมด และเราก็มีให้ในจำนวนจำกัดนะครับ ก็คงต้องการเงินอีกมากกว่านี้ครับ เคยเห็นหน่วยงานอื่นก็ได้ แล้วก็ในกฎหมายก็เขียนมาว่ารายได้จากสลากกินแบ่งตามที่ครม.จัดสรรให้ อันนี้แหละครับ ผมได้ยินว่ากสศยังไม่ได้เงินก้อนนี้ทำยังไง ก็ต้องแจ้งครม.ว่ากฎหมายเขียนไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ควรจะมาแบ่งให้บ้าง เพราะเงินจากรายได้จากกองสลากมากมายก่ายกองเหลือเกินจะเห็นว่าสลากพิมพ์ลงมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ขายเกินราคาก็ยังมีคนซื้อ แต่ขณะนี้พิมพ์ออกมาตั้ง หนึ่งร้อยล้านฉบับต่อต่องวดแล้ว ก็ยังมีคนแย่งกันซื้อในราคาที่แพงๆกันนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเงินก้อนนี้แหละครับ เจรจากับรัฐบาลบอกขอมาเพิ่มเถอะ
คือคนเขาบอกไม่เรียนไม่รุ่งอันนี้ไม่ได้ไม่เรียนไม่รอดพูดถึงการศึกษาก็ไม่ใช่เฉพาะเยาวชนนะต้องเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุดคือทำยังไงที่จะทำให้คนเนี่ย มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากร
ผมถึงบอกว่าโปรเจกต์นี้เราทำเพื่อประเทศนะแต่ที่กสศต้องทำเพิ่มเติมก็คือว่าต้องไปตามดูว่าเด็กเหล่านั้นเรียนหนังสือแล้วเป็นยังไงยังอยู่ในระบบการเรียนอยู่หรือไม่กสศต้องลงแรงเยอะก็เป็นเรื่องที่ทำร่วมกันเด็กเหล่านี้เนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีออกจากโรงเรียนนะครับแล้วก็ไปทำอาหารกินกับคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงให้คนเหล่านี้ออกจากวงจรนี้ได้เพราะการศึกษาคือการช่วยเขาเปลี่ยนฐานะของเขาได้
กองทุนเพื่อความเสมอภาคเนี่ยมีความพยายามอย่างยิ่งยวดและพยายามที่จะวางตำแหน่งของตัวเองในการที่จะส่งเสริมกระตุ้นแล้วก็ชี้นำแม้กระทั่งเป็นกัลยาณมิตรให้กับภาคส่วนต่างๆ
I have been saying that E E F can be a shining star to support S D G four. And in that sense, we expect E E F to be inspiring more, more countries regionally and of course internationally, so that so many countries, they face a lot of challenges to promote equitable education. They can come up with something similar scheme, agency, structure, system, law, budget, or any practice on the ground. That's something we want to see. And then UNESCO is more than happy to support this effort.